สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู สวนหมอหมา channel นะครับ ที่ต่างจังหวัด วันนี้อากาศเย็นดีมากนะครับ อันนี้สวนไกลบ้านหน่อยนะครับ ก็จะมี แถวนี้จะเป็นปลูกฟักทอง ดูนะโอ้โหยอดฟักทอง สวยงามมากเลยครับ ดอกฟักทอง ลูกยังไม่โตนะครับกำลังออกลูก นี่ สวนฟักทองครับ ดอกนี่เหลืองอลามเลย สวนฟักทอง ไปนู่นเลยนะครับสวนฟักทอง นี่มีฟักทอง ตอนนี้บรรยากาศก็เย็นสบายดีนะครับ ลมเย็นๆสวนฟักทอง มันมาจากฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนพริกนะครับ ปลูกพริก เขียว เย็นสบายตานะครับ พริกก็กำลังออกดอกนะครับ อันนี้เป็นพริกแดงจินดา พริกแดงจินดา ก็จะเป็น ประมาณรูปแบบนี้นะครับกำลังออกดอก นะอีกประมาณสักไม่ถึงเดือนนะครับ ก็น่าจะ เก็บเกี่ยวได้ โอ้โห อย่างนี้ก็ดกมากเลยนะครับพริก ดกมาก ครับ เย็นๆสบายสบาย เย็นได้ใจจริงๆ สวนพริก อันนี้ก็จะเป็นสวนพริกนะครับ สวนพริกเขียว กำลังงามเลยพริก ต้นนี้ก็เริ่มดก โอ้โห ให้ดูบรรยากาศเย็นๆสบายนะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ ทุ่งนาแถวอีสาน หน้าร้อน ไม่ใช่หน้าร้อน กึ่งๆหน้าหนาวหน้าหนาวหน้าหนาว เก็บบรรยากาศ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ มาฝาก เผื่อใครไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้อยู่แต่ในเมือง เรามา สัมผัสอากาศแนวแถวต่างจังหวัดนะครับว่าโอเค สุดยอดเลยครับ อากาศบริสุทธิ์ดี บ๊ายบาย